สบายดียามมื้อแลงเด้อลูกหลานที่หัก มัดทุกคู่ทุกคนแม่มอนปิ้งเนื้อเด้อพี่น้อง ปิ้งเนื้อกินแลง อาหารแม่มอนยามมื้อแลง เนื้อซื้อมาแต่มื้อนั้นหลายมื้อเลย ยังสำนี่แหละสุดท้ายกินมื้อนี้ หมด ทางนี้ก็แกงปลา ที่เหลือมื้อเช้ากินไปท่อนหนึ่งยังท่อนหัวก็อุ่นกินอีก นี่ก็ลวกผักกะหล่ำแจ่วปลาแดกเหมือนเดิม ลูกชายข่อยก็เอาไม้เข้าเตาอีกแล้วเด้อ หาก็ได้เครื่องเตา ยังได้อีกผู้แลตัดมาอีกจัก สามสี่โลผู้แลนี่จังสิพอเตานี่ นี่เห็นไหม เพิ่นเอาเข่าเอาเตาเข่าตัดพื้นเมื่อคืนนี่ เห็ดผู้เดียวมุมมัมมุมมัมมุมมัม เมื่อคืนนี่ เอามาแล้วก็กลางคืนมาก็ตัด กลางเว้นไปแก่ เอาเข่าเตากลางคืน นี่ก็ไปสุกมาเมื่อกี้นี่ ไม้ดิบตัดมาเต็มล้อแล้วก็มันหนักแล้วก็ ก็เลยเอาออกแกมาบ่ได้ ได้มาครึ่งหนึ่ง ไม้ขี้เหล็กเลยนี่ ไม้ขี้เหล็กก็เป็นฐานคักเด้อดังคักไม้ขี้เหล็กนี่ก็ได้ กล้าคักฐานไม้ขี้เหล็ก มาเบิ่งปิ้งเนื้อย่างเนื้อ แม่มอนนี่สิบ่ได้กินสำลาได้ สำลาก็บ่กินได้ ต้องสุกอย่างเดียว ต้องย่างให้สุกเป็นตาแซ่บบ่ย่างเนื้อแม่มอน อืมถ้าเพิ่นแล้วก็ เลื่อยไม้สิเอาลงเตาเลยพี่น้อง มันนั่นไม้น้อยเพิ่นก็เลยเอาเลื่อยน้อย ตัดเอา
เออเวลาที่ได้เรื่อยนะปัดมันปัดมา
เออมันเอาเลื่อยน้อยตัดเอาบ่เอาเลื่อยใหญ่ คันไม้ใหญ่เขาจังใส่เลื่อยใหญ่ตัด แล้ว
มันมุมีแนวเต็งมันเนี่ย
แก แกมากก็ตัดไปสิเลยเอาลงเตามื้ออื่นก็ไปเอามาอีก อีกมื้ออื่นอีกสองมื้ออาจจะพอเตาเนาะ อืม นะวันนี้กินข้าวนำกันเด้อแล้วเรียบร้อยปิ้งเนื้อแม่มอน มาแซ่บๆยามมื้อแลงกินคนเดียวเหมือนเดิม มากินข้าวกินข้าว กินข้าวกินข้าว <laughs> มา แซ่บแซ่บ กินคนเดียวแซ่บคนเดียว แกงปลาม้วนอุ่นกิน ถ้าเบิ้นเพิ่นก็บอกกินแกงปลาเพิ่นกินนั่น ของหวานกับข้าว แมวนี่นะเพิ่นบ่มักปานใดดอก กินหมักโม่กับข้าว กินหมักมี่ที่นางหลาเอาให้มื้อนะหมดแล้ว มื้อนี้แม่ก็ซื้อหมักโม่มาเพิ่นก็กินหมักโม่กับข้าวอืม อาหารเพิ่นนะ มาแซ่บๆนำกันเด้อลูกหลานหมดทุกคน อาหารบ้านเฮาแซ่บ กะหล่ำน่ะก็ซื้อมาหลายมื้อนะ บ่ได้กินจักเทื่อ ลวกกินซะ ย่างอยู่ครึ่งหนึ่ง ประตูนี่ดังเลยนะ โตเลย บ่ใส่ลีน หยอดลีนใส่แล้วบ่ดัง คือตัวหัวแม่มอนน่ะบ่ดังนะ มันฝืด มันหนัก หยอดลีนใส่แล้วมันจะมอน มันบ่ดัง มันจะเปิดดังดัง ใครออกใครเข้า ประตูเฮือนนั่นก็คือการดัง เนื้อเนี่ยก็อ่อนๆไม่ได้หยาบนะ คือสิแม่นเนื้อกล้วยน้อย ฮ้อนได้หมดเลยนะ เริ่มเลยแต่ว่าฮ้อน เขาขี้ไผ่เหือย่อยเหือหยังอาบน้ำมากก็ฮ้อนคือเก่า ไม่สมแม่มอนเห็ด เห็ดได้เลยนี่แหละเขาก็กิน กลุ่มเพิง เห็ดเต็มกระปุกใหญ่เลยนะ คือจะมาเนี่ยเห็ดไว้อีก หรือไม่กระสะ เอามาเห็ด เนื้อเนี่ยกับแม่มอนบอกคอยว่ากินเท่าเท่าไดหรอก ว่ามันว่าจะกินขมกขมมมาเลยเขาก็กินนั่น กินเพราะยาอยาก ความดัน แม่นอยู่เนื้อกล้วยเนื้อกล้วยกับ กับความดันคือกันนั่นแหละ ปิ้งเนี่ย เจ้าทอห้ามมากอ่ะคนก็ซื้อลงไปกินปลา จนขึ้นมาแม่ก็เอาของกินให้ เพิ่นไม่ได้รบกวนแม่ได้เถอะฮัม เรากินเองแล้วได้เดี๋ยวนี้ กินเองซื้อเข่าหนึ่งกินเองอยู่ป่าพอ หนักพริกปลาแดกแป้งนัวซื้อเองเงินมันขายถ่าน มันซื้อเอง กินอยู่ป่าผลเชียงหน้าผลละ ไม่ได้ เดือดร้อนกับแม่แล้ว นั่นเป็นขึ้นมาเฮือนแม่ก็บอกกินแล้วบอกเขา อยากหากินเด้อของกินในตู้นี่คำที่เป็นแม่เนาะ บอกให้ลูกกิน มีหยังของกินในตู้ก็แบ่งเอา เอาลงไปปิ้งกินอยู่พุ่น ไปเห็ดกิน มักพริกบ่มีก็ยุบเอาพริกแห้ง เอาแม่บอกเกลือก็เอา ผงเนึงบอกคนเอาเมื่อวานเอาเกลือเกลือกับแม่ แม่ซื้อมาเป็นสุกใหญ่เลยนะเกลือนะกลุ่มเพิงแม่มอนซื้อนะ มันได้ซื้อซื้อละทงน้อยๆได้ ซื้อทงใหญ่โลด บอกคนพักก็เก็บเอาผักหอม มะเขือปิดเอาแล้วมากินบอกลูก ฉันบ่บอกก็บ่เอาได้ ยันให้ กันให้หรือยันยังบ่จักเกรงใจว่าซั่นซะ เกรงใจแม่นะ ฉันถ้าบ่บอกบ่เอาบ่บอกให้กินก็บ่กิน ของกินในตู้เห็นก็มาก็ยังคือเก่าคันถ้าบ่บอกให้กินก็บ่กินนะเท่าหำน่ะ บอก มีหยังก็กินกินของกิน กินข้าวค่ะ คำจะเป็นแม่เนาะ ถึงเพิ่นจะกินเองเพิ่นก็ยาแต่ถ้ามีแนวกินแนวอยากก็แบ่งปันลูก อืมก็คือกำลังหลาจังซี่แหละ ก็กินหยังน้อมีหยังก็แบ่งปันนั่นแหละแม่มอนน่ะ สิไงสำได้ก็แพงคือเก่าสิเฒ่าสำได้ก็แพงคือเก่า ลูก ท่านสิว่าลูกเนาะ สิซัวสำได้ก็ลูกเฮาเฮาบ่คิดจะคำให้น่ะ คิดใช้คำดีๆคำดีก็มีลูกนะบ่แม่นว่า สิซัวหมดทุกเรื่องบ่แม่น มันก็มีแนวดีกับแม่อยู่แต่ละคนเนาะ อืมได้อย่างก็เสียอย่างอืม ฉะนั้นเฮาบ่คิด คำที่มันบ่ดีน่ะ เฮาคิดเอาคำดีหักกันแพงกันมีหยังแบ่งปันลูกได้แบ่งให้แม่แม่ได้แบ่งให้ลูกกินคือจังซี่แหละ ทั้งนั้นคือกันนางมนต์น่ะก็ได้ บ่ได้นะก็แบ่งให้แม่ ถือเลขว่ากินเนี่ยก็ โอนให้แม่ห้าร้อยเจ้าอยากมาทุเรียนบ่ ให้เจ้าซื้อกินเด้อเพิ่นว่า นางมนต์ โอ้ยโอนให้แม่ห้าร้อยกินหมักทุเรียนกับ แม่บอกกินแล้วหมักทุเรียน <laughs> แม่สิซื้อกับข้าวห้าร้อยซื้อของกินข้าวตู้จะกินลายมือแม่ปะ <laughs> รู้ว่าอะไรเป็นกันละ <laughs> อ้าว ก็อยากกินนี่แม่เอ้ย บอกเขาจะไปซื้อกับข้าวดีก่อนนะเงินห้าร้อย <laughs> ก้อนกินหมักทุเรียนนะมากินลิ้นกินหมดเลยแล้ว <laughs> ท้องในสมุนห้าร้อย จะมียัง ไปซื้อกับข้าวดีก่อนนะ ห้าร้อยก็สามแสนนะ สามแสนไปซื้อสิ้นก็ได้สองกิโลกว่าแล้ว นั่นนะ แม่หมอนประหยัดที่สุดประหยัดเงินเงินจำกัด เราประหยัดมาได้ รายได้เฮาบ่สูงเฮาก็ประหยัดกิน ให้หมดลูกค่ะน้องอ้นก็ได้นะกินแล้วก็ ให้แม่โยม หมู่บ้านเอาสินให้แม่สามผืนสินบ่ทันได้ยิบนางอ้น หากบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอาไปยิบละผืนหนึ่งทั้งสองผืน เพิ่นบ่มักนุ่งสิ้น เพิ่นมักนุ่งส่งนางอ้นก็ได้นางมนต์ก็คือกันบ่มักนุ่งสิ้น นักนุ่งส่งถึงเพิ่นน่ะ ก็มาว่าแม่สิไปยิบนุ่งว่ะ คนมักนุ่งสิ้นน่ะ อืม อ่ะคลิปนี้ลาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคกินข้าวคนเดียวแซ่บคนเดียว <laughs> ดมกับลูกกับหลานเนาะเขามาเบิ่งแม่หมอน <laughs> ขอบใจหลายๆทุกคำคอมเมนต์ เขามาหาแม่มีแต่คำดีๆ แม่ก็ตอบคำดีๆหักลูกเสมอเด้อหมดทุกคน